วันนี้มาฝัดข้าวนะครับทำคลิปฝัดข้าว
ก็เลยเกิดภาพเออเรายังไม่เสร็จเลยเราไม่ได้
นะครับ ข้าว เป็นข้าวสารนะฮะ
แต่พอตีโจทย์เข้าไปว่า
อันนี้มอดมันเยอะ มอดมันเยอะก็เลยมาฝัด
ตัวเลขเพิ่ม เยอะ
นะครับ
มันจะเป็นภาพที่เรา
เนี่ยมอด
ทุกคนก็มองว่าดี
นะ
นะแต่
มอดเต็มเลย
มันซื้อมันจะดีผมก็ยังไม่ดี
เห็นไหมมอดมอดเนี่ย
เรื่อง จะเป็นภาพ
ฝัด มอดออกฝัดไข่ออกนะครับ
ภาพของ เรื่องในความคิด
ก็ใช้กระด้งอันนี้นะ
เขาบอกว่ามันจบแล้วมันร่วง
ก็ใช้กระด้งอันนี้ฝัดใช้กระด้งอันนี้ฝัด
จริงๆมันเป็นข่าวของหุ้นนะแต่เอาข่าวหุ้นเข้ามา
นะ ใช้กระด้งอันนี้ฝัด
พูดในภาพรวมให้ทุกคน
ฝัดเสร็จก็เอาใบมะกรูดใส่
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
หุ้นที่อยู่ใน
ก็ตอนนี้ตาก
น้ำหนักที่มาลงทุนให้ตรงนี้
ตอนนี้ตากก่อน นะตากก่อน ครับ
คลิปนี้เราจะดูเรื่องการเมือง
ตากก่อนนะ
อธิบายเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้น อย่างแรกๆเลยก็คือตามข่าวนี้คือมันขึ้นในตลาดหุ้น
ตาก
นั้นเนี่ย
ตากให้มอดมัน ไปนะ ถ้ามีมอดนี่ถือว่า ปลอดสารพิษนะ ไม่อบยา อันนี้เป็นเป็นข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวหอมมะลิ
ซึ่งกองที่
ก็ตักนะ
มันเกิดจากกองที่สาม
ตักข้าวใส่
พอกองที่เกิดนะก็จะเห็นว่าเกิดการดักออกได้เลย
ใส่กระด้ง
เกิดการเพิ่มเติม แต่ตอนนี้ถ้าใครจะลงทุนตลาดหุ้นคุณไม่ปกติคุณก็โดยปกติหุ้นได้ความคิดนะ มันมีมากมาย แต่ไม่ว่าจะเรียน เรียนไปแล้วต้อง
กระด้งเล็ก
หุ้นก็
กระด้งเล็กก็ต้อง
แต่ว่าการที่จะให้มีท่าทีที่เราไม่ขึ้น
ดูสิ เนี่ยไข่เต็มเลย
อย่างน้อยเนี่ยที่จีนเริ่มบอกว่า
ไข่นะ
ทำให้เกิดวิกฤตสังคม
เนี่ยดู
ขึ้น
ดูนะไข่เต็มเลยเนี่ยไข่
แต่ว่าการเศรษฐกิจเพิ่มเติม
เนี่ย
โอเคสังคมไม่ต้องคือแต่ว่า
ไข่มอดเต็มเลย
ทีนี้ มันคือตลาดของโลกแต่ว่าถ้าเราเริ่ม เราก็คือ ก็คือแต่ว่า ทีนี้เนี่ย ที่นี้ก็บอกว่า ทีนี้เราก็ไปเรื่องไปเป็นแต่ว่าเรื่อง ที่ว่าเออเออคือเราก็มาสิบปีให้ เนาะ
ตัดเลือก
ยูโร
ไข่แล้วก็ตัวมอดออก
ตัว
นะครับ
ยู
เต็มเลย
ทีเดียวคือจะไม่ จะคน
ต้องใส่แว่นนะงั้นมองไม่เห็นหรอก
นะครับที่ เรา สิ่งที่เราเน้นอยู่คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ไม่ได้ของยูโรหนึ่งศูนย์สามจะมากกว่านี้เกิดอะไร เหนื่อย
ไข่เต็มเลยนะครับ
บอกได้เลยว่าขอจะลงแน่นอน แต่ถ้าเขายืนได้ตัวเลขของตัวเลขเยอะ มันมีท่าทีแบบขึ้นดอกเบี้ยยูโร rebound เข้าไปในรอบเรื่องก่อน เป็น มันจะถึงจะทำได้ ที่เป็นการเรื่องของที่เรา พูดได้ออกมาถึงเกิดได้มันก็จะได้เข้าใจด้วยว่า ถ้าเรา
อืม
จะได้ที่เรียน เรียนคือใช้ที่เรา กระดาษบอกว่าเฮ้ยดูท่าดีไม่เกิด นั่นมันปูดไปเลย นะคือได้ทีใหญ่แต่ดูก็คือดูว่าลงมาเยอะอ๋อไม่ไม่ ไม่แย่แต่ลงมาเยอะที่รู้ แต่ก็บอกว่าที่ยังไม่เกิดว่าสิ่งคือเกิด ก็บอกว่าให้รู้ ดีจะดี ถ้าเป็นไปได้ก็ ลงเร็วเกินไป ดีได้อย่างเช่นนะ แต่ทางโลกมันก็ค่อยดี ไม่เกี่ยวกับโลกมันไปสร้างสิ่งที่บอกว่าสิ่งที่มันเป็นให้เป็นสิ่งที่เรา พอเราโลกกับระยะเราใช้ประโยชน์
ต้องเลือกนะเนี่ยเต็มเลย
ที่เรื่องให้
วิ่งจุ๊บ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 เลย
แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่จบก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเว้นเป็นเรื่องเกิด นะ เรื่องว่าเฮ้ยตอนนี้มันยังไม่เยอะอยู่นะ ก็อาจจะเป็นการดูอาขึ้นในการเรียนต่อก็ได้นะตั้งแต่ที่ที่ไปเรื่องนี้ ฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่จุดนี้ไปก็ชี้ทุกครั้งแต่ที่อาจารย์ของแย่เขาจะดูแต่ที่แย่ แต่ระหว่างทางจะบอกว่าอาจารย์ เอาปัดข้างล่างดู ไม่ใช่ปัดขึ้นนะ มันชอบขึ้น
หม้อ
เรียกว่าตัวดี
มอด อืม
ที่ต้องใส่ไอ้เนี่ย
ติดแล้วก็
ถังน้ำกินเนี่ย ถังนี้ถ้าเก็บอย่างเงี้ย
เราต้องรู้
ขึ้นหมด
ขึ้นหมดนะ
ตัว
ขึ้นหมด ใส่น้ำไอ้ไอ้ถังไอ้ถังลิตรอะ
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้แล้วแล้วมีฝาฝาเกลียวปิดไว้
พอดูว่า
อ๋อ
แล้วเนี่ยที่ใส่ไว้เป็นปีมันก็ไม่ขึ้น
ขึ้น
เพราะอากาศมันไม่เข้า
อากาศไม่เข้าไหมอะ
ใช่
เออ
อย่างเงี้ยแล้วมีอากาศปุ๊บมันมามอดหมด
ให้ดีเลย ที่ดูปุ๊บเนี่ย
มอดวางเข้าเต็มหมด
ก็
ถ้าเราฝัดไปสองเที่ยวสามเที่ยวเต็มหมด
ก็อันนี้ขึ้นไป
ต้องต้องต้องใส่ถังต้องใส่ถังไว้
อ๋อ
ไม่ดี อย่างน้อยไม่ดี
อ๋อสั่งไข่
ขึ้นเยอะแรกๆคือตอนแรกเริ่มจากจุดเริ่มต้น
ก็โอเคนะ
ถึงนี้ที่คือปัจจุบัน เราจะมีอะไร เราต้องไป แล้วก็ ไม่ถูกเราก็จะ ตอนนี้สองพันสิบสองเราก็มาขึ้นจากที่มาอยู่ จากที่ตอนนี้มองขึ้นได้มีความดีตอนนี้มันไม่ดีแล้วจริงซึ่งที่ลงมาเพราะอะไรว่าปกติมันจะไม่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้อย่างที่บอกไปว่านั่นคือสิ่ง หลังจากนั้นยาก็จะ
ไข่
คือสองเราวิ่ง ตัวไม่ถูก แต่ระหว่างทางถูกก็ได้นะ ฝึกไปเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็แต่แต่มันย้ายไปเรื่อยๆเราจะได้ ทีนี้เจออะไรถูก ก็คือกับตัว ที่เราจะเป็น คือถ้าสมมติว่ามันประสบก็ทักมาว่าก็บอกตรงว่าต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าประวัติศาสตร์
เป็นหนอนเลยนะตัวเป็นหนอนเลย
แต่ตอนนี้ความที่เป็นโตมาก สงครามทัพทียินยูเครนเรื่องของโลกการเมืองผมว่าไม่น่ากลัวเท่าจีนเล่นเกม ไปถามล็อกเกมว่าโกไม่ชอบอะไรเขาขึ้นเกมได้